สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะให้ไปดูรายการในช่วงต้นที่พูดกันถึงเรื่องคดีหลักเราจะเห็นความอ้ำอึ้งเห็นการยอมรับอะไรหลายๆอย่างและจุดหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือว่ามีการเตรียมเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีจากทนายของจำเลยสองผัวเมียค่ะไปฟังคลิปกันก่อนค่ะ
ง่ายแต่ถ้าคดีที่มันเป็นที่สนใจของประชาชนแล้วมีคนช่วยกระพือกระพือส่วนใหญ่อีกคดีพวกนี้รอดหมด ลุงกับป้าว่าไงเออ
มันก็
อันนี้อันนี้ผมคิดว่า ถ้าถ้าสังคมคิดแบบนี้นะครับว่าถ้าคนที่เป็นคดีดังๆที่มีคนสนใจแล้วจะต้องรอด
ค่ะ อืม
อันนี้ผมคิดว่าคงไม่ใช่
อืม
ครับเพราะคนที่จะ รอดเกี่ยวกับ เรื่องที่ คนสนใจเนี่ย ต้องเคลียร์ตัวเองให้ได้ซึ่งลุงป้าเองตอนนี้กำลังพิสูจน์ตัวเองในกระบวนการยุติธรรม
อันนี้ฉันถามเองในฐานะที่แบบเรารู้จักกันตรงนี้ที่โต๊ะนี้นะ
ค่ะ
ครับ
เธอสองคนเธอว่าสองคนรอดหรือเปล่า
อันนี้เราตัดสิน ใจสองคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าพยานที่นำสืบต่างๆ
อ๋อถ้าเกิดพยานเข้ามาต่อให้เป็นความเท็จแต่เราก็แพ้ด้วยหลักฐานเราก็ต้องติดคุกเหรอ
คือผมเชื่อว่า
อ่ะก็เราไม่ได้ทำยังไงเราก็ต้องรอดสิเธอก็ต้องมั่นใจสิว่าเธอรอด
คือความความจริงน่ะ สิ่งที่ลุงป้าต้องเจอทุกวันนี้
ค่ะ
เพราะว่า มันอาจจะส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นที่ลุงให้ให้ข่าวในสื่อมากจนเกินไป
อ
มันเหมือนกับคำพูดทุกอืย่างมันจะต้องมามัดตัวเองครับทีนี้ก็ต้องมาพิสูจน์ตัวเองด้วยด้วยกระบวนการชั้นศาลซึ่งทุกวันนี้ลุงก็พยายามที่จะออกสื่อให้น้อยลง
ม แล้วที่ผ่านมาใครใช้ให้ไปออกสื่อล่ะก็ไปที่ในทุกช่องเลยใครก็เชิญไปก็ไปนั่งหน้าหล่อๆเนี่ยพูดอะไรไปนะก็ขว้างงูไม่พ้นคอก็ไปฉกตัวเองตายอย่างเงี้ยใช่ป่ะป้าปล่อยลุงไปทำไมอ่ะ
ก็คือ ตั้งแต่แรกเราเราไม่ได้คิดว่ามันจะมาถึงมาเป็นแบบนี้ด้วยความที่เราอยากครั้งแรกที่ลุงพาน้องไปผ่าไปผ่าใช่ไหมคะก็คือแบบอยากจะขอความช่วยเหลืออยากจะอะไรกลัวมันแบบว่ามันจะผ่านไปเฉยๆอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นต้นเหตุที่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นกับเราตรงนี้แต่
อ๋อ
ทุกอย่างที่มันเป็นไปมาเนี่ย เราสองคนนี้คือถ้าถ้าจะไม่พูดเรื่อง เรื่องศาลเรื่องอะไรถ้าเราบอกว่าเราไม่ทำเราไม่ทำแต่หลายคนเขาอาจจะคิดว่า เอ้ยมันทำแน่มันมีความสงสัยมีความอะไรจนเป็นจนเราเกิดเป็นผู้ต้องหาจนมีอะไรมาพวกเนี้ย ทุกอย่างมันก็คือ
ก็ช่างเขาใครจะพูดอย่างกระช่างเขานะลุงกับป้า
ใช่ค่ะ
ครับ
ถามจริงๆเราสองคนไม่ได้ทำใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ได้ทำแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแบบนี้เราก็คือ ทุกอย่างมันต้องจบที่ศาล
ดิฉันว่าประโยคสุดท้ายของนางจำเลยที่สองเนี่ยจะชี้ ได้ให้เห็นอย่างชัดเจนได้โดยคดีของทนายตั้ม ที่จะเล่นงานพวกมันนี่แหละค่ะ เราพูดกี่ครั้งกี่ครั้งว่าไม่มีสิบล้านไม่มีทนายตั้มไม่ได้รับโอนเงินโดยตรงจาก เอฟ ซี เปิดสมุดบัญชีให้ดูแล้วเราพูดกี่ครั้งกี่ครั้งพวกคุณก็ไม่เชื่อเหมือนกับที่พวกคุณพูดว่าคุณไม่ได้ทำคุณไม่ได้ทำแต่ทุกคนก็สงสัยนั่นเองดังนั้นเลยต้องไปจบที่ศาล นี่แหละค่ะอันนี้เป็นเหตุเป็นผลที่ดียิ่งเราพูดทนายตั้มพูดดิฉันพูดเราชี้แจงไปไม่รู้กี่ครั้งเรื่องนี้ พวกคุณก็ยังสงสัย ยังพูดไม่หยุดว่าแต่ถ้าไปรับจาก เอฟ ซี คนไหนมี เอฟ ซี คนไหนจ่ายให้เราก็ไม่รู้คุณพูดอย่างนี้ไม่รู้กี่ครั้งดังนั้นจึงต้องไปจบที่ศาลค่ะ ให้ศาลเรียกออกมา เอฟ ซี คนไหนที่โทรไปบอกคุณว่าส่งเงินให้ทนายตั้มเอาหลักฐานออกมาค่ะมันจะได้จบไงเหมือนกันค่ะคดีน้องชมพู่คุณก็ยอมรับเห็นไหมคะ แต่นี่ขนาดคุณคิดว่าตัวเองบริสุทธิ์ คุณยังไม่กล้ารับเลยว่าคือไม่กล้าพูดออกมาตรงๆว่ากูต้องรอดสิในเมื่อกูไม่ได้เป็นคนทำเห็นความลังเลของเขาไหมคะแล้วมาพูดถึงก็แล้วแต่พยานหลักฐาน นั่นแหละค่ะเพราะคุณเองคุณก็ไม่มีพยานหลักฐานว่าในช่วงเวลาเกิดเหตุในเรื่องต่างๆนั้นคุณอยู่ตรงไหนคุณทำอะไรคุณก็มีพยานหลักฐานเช่นกัน ในขณะที่เขาพบพยานหลักฐานอะไรหลายๆอย่างที่คุณที่บ้านคุณในรถคุณซึ่งเป็นที่บ่งชี้ว่า คุณน่าจะเกี่ยวข้องคุณน่าจะ มีส่วนรู้อย่างน้อยก็มีส่วนรู้เห็นคุณสองคนผัวเมีย จะต้องเป็นผู้ ก่อเหตุสะเทือนขวัญอันนี้ เห็นไหมคะ ทุกอย่างคุณรู้ดีว่ามันเป็นที่หลักฐาน ดิฉันมองว่าการที่สองผัวเมียเนี่ย ไม่ กล้าพูดออกมาตรงๆว่าเขาต้องรอดสิเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นผู้กระทำผิดคือลักษณะการพูดครั้งนี้เป็นเป็นลักษณะการมาออกรายการมาที่ไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นตัวของตัวเองนะคะเขาถูกเตรียมถูกซ้อมมาให้พูดในลักษณะอย่างนี้เป็นเรื่องของศาลของอย่างนู้นอย่างนี้โดยที่ถ้าเป็นไอ้พวยรุ่นรุ่นหรืออีเถิกรุ่นรุ่นเขาก็จะต้องพูดว่า เขามั่นใจในความบริสุทธิ์ใจของตัวเองในความบริสุทธิ์ว่าเขาไม่ได้เป็นผู้กระทำผิดแล้วศาลจะเป็นคน ตัดสินให้คนเห็นว่าเขาไม่ได้ทำ เขาน่าจะต้องพูดอย่างนี้จริงไหมคะถ้าเขามีความมั่นใจแต่ตอนนี้มาพูดอยู่ตัวว่าแล้วแต่ศาลเป็นที่หลักฐานเป็นที่หลักฐานนั่นก็คือเขารู้ดีอยู่ว่าทนายของเขาไม่มีหลักฐานอะไรในมือเลยแล้วเขารู้ดีว่าทนายของเขาเริ่มสู้หรือยังยังไม่ได้สู้ค่ะ ทนายของเขายังไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ซักค้านไม่ได้เปิดทางไม่ได้อะไรไว้ก่อนเขาถึงมีความลังเลว่าเขาอาจจะไม่รอดก็ได้ แม้ว่าจะพยายามยืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์ แต่เขาไม่มีอะไรมาเป็นหลักฐานยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองเลยนอกจากปากของตัวเองเท่านั้นเหมือนในทุกๆกรณีในทุกๆคดีทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเขาเขามักจะบอกว่าเขาบริสุทธิ์แต่เขาไม่มีหลักฐานอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินบริจาคปาริจงปาริจิตเขาก็ไม่เคยเปิดหลักฐานอะไรเลยขนาดมาใส่ร้ายกล่าวหาทนายตั้มเรียกเงินเขาก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรเลยค่ะ นี่แหละที่ทำให้สองคนผัวเมีย มานั่งอยู่ในรายการนี้แล้วไม่ได้เคลียร์อะไรเลยออกจากอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเลี่ยงไปเลี่ยงมาสิ่งที่ รายการนี้ให้กับสองคนผัวเมียก็คือให้พื้นที่โฆษณาสินค้าโฆษณาปาริจิต แล้วก็พยายามที่จะ ลดทอนความโกรธ ที่ไปใส่ร้ายทนายตั้ม อาจจะคิดว่าทนายตั้มอาจจะไม่ฟ้องหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่จริงๆมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าคุณใส่ร้ายเขาไปแล้ว แทนที่คุณจะไป เคลียร์กับเขาดันมานั่งเคลียร์ในรายการทีวี ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่คนเราจะมายกโทษให้กันแบบนี้ เหมือนกับตอนที่ทนายถอนตัวออกมามีปัญหากับทนายแทนที่จะไปเคลียร์กับทนายเสือกมาขึ้นไลฟ์นั่งล้อเลียนหน้าตาเขา มันก็เคลียร์กันไม่ได้หรอกค่ะ มีจุดหนึ่งที่ชัยพลบิดเบือนข้อเท็จจริงไปนิดหนึ่งนะคะตรงที่บอกว่าเขาไปออกรายการหลายๆรายการแล้วคำพูดเนี่ยมัดตัวเองจริงๆในสิ่งที่ตำรวจสงสัยเนี่ยมันไม่ได้เป็นคำพูดที่มัดตัวเองจากการไปออกรายการหรอกค่ะ เขาสงสัยตอนที่คุณไปให้การกับตำรวจแต่ละครั้งทุกคนจะโดนแบบนี้ค่ะโดนเรียกไปให้การครั้งนี้ถามอย่างนี้ เดี๋ยวเรียกมาอีกถามอย่างเดิม ทุกคนก็ตอบเหมือนกันหมดค่ะ แต่ของชัยพลเนี่ย ครั้งนี้เรียกไปถามอันนี้ตอบอย่างหนึ่ง อีกสองสามวันเรียกไปถามอย่างนี้ไปตอบอีกอย่างถามอย่างเดิมแต่ตอบคนละอย่าง เขาเริ่มสงสัยจากตรงนี้ค่ะเพราะผู้ร้ายโดยส่วนมากเนี่ยนะคะความที่จะต้องพยายามเตรียมพยายามจะทำให้เนี้ยบพอตอบไปแล้วมาคิดดู มันเหมือนมันไม่เนี้ยบเว้ยเดี๋ยวงวดหน้ามากูเอาใหม่เอาให้เนียนกว่านั้นเอาให้เนียนกว่านั้นนี่แหละค่ะเขาสงสัยคุณไม่ได้สงสัยจากคำพูดที่มัดตัวคุณในรายการต่างๆ ไอ้ตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวประกอบว่าคุณเป็นคนที่พูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยจริงๆแล้วก็โกหกพกลมหลายๆอย่างเห็นไหมคะอย่างรายการนี้เทียบกับรายการของบุ๋มก็เห็นชัดเลยว่าพูดคนละอย่างกันแล้ว